กราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่โรบินสันวันนี้นะครับ TOT เองนะครับ ได้เปิดให้บริการ ที่โรบินสันชั้น 2 ในวันนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นฤกษ์ดีวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ การเปิดให้บริการของ TOT นะครับ เราก็มี รับชำระบริการนะครับ รับคำขอบริการไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์บ้านอินเทอร์เน็ต Fiber to You นะครับ แล้วก็ บริการ TOT 3G ซึ่งเราจะเปิดให้บริการในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ หวังว่านะครับ TOT จะให้บริการท่านนะครับ เป็นช่องทางที่ท่านสามารถมารับบริการได้สะดวกอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีให้บริการ อยู่ที่ ข้างโรงแรมธรรมีธนานะครับ แล้วก็ศูนย์บริการตามต่างอำเภอไม่ว่าจะเป็นห้วยยอด กันตังย่านตาขาวปะเหลียนนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย TOT ให้บริการอยู่5ที่นะครับ ก็หวังว่านะครับการให้บริการของ TOT คงจะเป็นที่พึงพอใจของประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับ ในวันนี้นะครับถือเป็นโอกาสดีนะครับ ก็ขอเปิด ศูนย์บริการหรือว่าบูธของ TOT ที่โรบินสันณบัดนี้นะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านโทรศัพท์จังหวัดของเราด้วยนะคะ และก็ต่อไปนะคะมีผู้ที่มาแสดงความยินดี